คนที่เคยรู้จักเราสมัยก่อนก็จะทักเราว่าพี่ซีท้องเหรอคะ พี่ซีมีน้องกี่เดือนแล้วคะ ก็จะเจอปัญหาแบบนี้บ่อยๆ ที่เรามีปัญหาตรงนี้มาเพราะว่าเกิดจากที่เรามีบุตรแล้วสองคน คือท้องเรายังพองโตอยู่แล้วก็แตกลายเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก หน้าท้องเรามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนบางทีเราจะต้องปกปิดแล้วสะดือของเราเนี่ยพังไปหมดเลย ตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่อยากจะทำเรารู้สึกเฟลเพราะเราเป็นคนที่ตัวเล็กมากแล้วอยู่วันหนึ่งเรามาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามควบคุมการกินบ้าง ออกกำลังกายบ้าง แต่ว่าสัดส่วนมันก็ไม่ได้กระชับมากขึ้น ที่จะต้องเสียเงินเกี่ยวกับการซื้อพวกอาหารเสริมเนี้ยซึ่งมันจะเสียเงินยิบย่อยดูมาหลายๆเคส คือการตัดหนังหน้าท้องเนี่ยมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราณตอนนี้ละหนึ่งเลยที่ชอบมากที่สุดคือสะดือของคุณหมอสวยมาก ข้อสองคือรอยแผลผ่าตัด ซึ่งมันเป็นขอบที่เราต้องการ แผลผ่าตัดของคุณหมอคือเย็บสวยมาก วันนี้ตัดสินใจเลยว่าต้องทำแล้วแหละ วันนี้ได้มีโอกาสมาตัดหนังหน้าท้องกับคุณหมอแล้ว ก็อยากได้แบบสวยๆเลย ฝากติดตามด้วยนะคะ หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วมาดูผลงานคุณหมอกัน สวยถูกใจทุกคนหรือเปล่า แต่ตัวพี่พี่มั่นใจว่าสวยถูกใจแน่นอนค่ะ